ยืนยันนะคะชัดเจน 30 มีนาคม 65 บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรับ 300 บาทเมษายนถึงมิถุนายนนี้ สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 30 มีนาคม 2565 และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะข่าวสารในวันนี้นะคะก็เคาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการจ่ายเงินต่อเนื่องจากทางรัฐบาลนะคะซึ่งเคาะให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะได้รับเงินเพิ่มคนละ300 บาทนั่นเองเงินในส่วนตรงนี้นะคะใครที่ยังไม่ทราบเดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันค่ะซึ่งแน่นอนนะคะก็เพิ่งอนุมัติและเคาะกำหนดวันโอนเงินมาเมื่อวานนี้นะคะวันที่ 29 มีนาคม 2565 ค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารนะคะฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทุกการละสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะและเพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปฟังข่าวสารนี้พร้อมๆกันเลยค่ะยืนยันชัดเจนนะคะสำหรับข่าวดีพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกท่านนะคะก็เฮกันอีก3เดือนนะคะซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะก็รับเพิ่มนะคะสำหรับวงเงินนะคะที่ทางรัฐบาลนะคะลดค่าครองชีพให้กับทุกท่านนั่นเองนะคะซึ่งการเคาะจากครม.นะคะงบกลางปี 2565 กว่า 199 ล้านบาทช่วยเหลือนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนลดค่าการหุงต้มให้กลุ่มนี้นะคะกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน 3.6 ล้านคนนะคะซึ่งจะได้รับเพิ่มเป็นเดือนละ100 บาทซึ่งได้รับถึง3เดือนนะคะตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน 2565 นั่นเองค่ะ ก็ถือว่ายุคข้าวของแพงตอนนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องก็ต้องทนกับการขึ้นราคาต่างๆนะคะ ทางรัฐบาลก็ได้ออกมาตรการนี้เพื่อช่วยบรรเทาการลดค่าครองชีพนั่นเอง ซึ่งพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้มีรายได้น้อย ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนได้รับผลกระทบต่อการดำรงชีพนะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะก็ได้เฮกันแล้วนะคะ ได้รับการยืนยันและก็อนุมัติเป็นที่เรียบร้อยออกมาแล้วค่ะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะได้รับตั้งแต่เดือนเมษายน 2565 ก็ใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2565 กันเลยทีเดียวค่ะสำหรับกลุ่มอื่นนั้นที่สอบถามกันเข้ามานะคะว่ามีมาตรการใดออกมาบ้างสำหรับการเพิ่มวงเงินหรือการแจกต่อเนื่องนะคะของผู้ที่อยู่ในโครงการคนละครึ่งเฟส 4 ก็ดีนะคะ จะมีต่อเฟส 5 หรือไม่นั้นตอนนี้ยังไม่ชัดเจนนะคะ รวมไปถึงกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้พิการนะคะ ก็รอติดตามกันนะคะว่าจะมีการแจกต่อจะได้รับฟังข่าวดีเหมือนเช่นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนหรือไม่ ซึ่งแน่นอนทางช่องติดตามข่าวสารให้กับทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้มาแจ้งข่าวดีไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ